สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนเกษตรกรที่รักทุกท่านนะครับ ปีนี้เป็นปีที่สองที่ผมมีโอกาสได้มาทำนากับมือด้วยตนเองนะครับเมื่อปีที่แล้วทำนาบนพื้นที่สามไร่ นะครับสามไร่เศษเป็นนาหว่านนะครับ แล้วก็ไม่ตั้งแล้วก็ตั้งใจว่าจะไม่ใช้เคมีนะครับก็ปีที่แล้วก็ผลออกมาในภาพรวมก็เป็นที่น่าพอใจนะครับแต่ว่า ก็ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าไหร่เนื่องจากว่าเป็นนาหว่านแล้วก็ ทำนาที่ไม่ใช้สารเคมีนะครับเพราะฉะนั้นผลิตผลก็อาจจะได้ลดลงนะครับแต่ในเรื่องของค่าใช้จ่ายแล้วค่าปุ๋ยค่าอะไรนะครับก็จะลดลงไป ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปีนี้ตั้งใจจะทำแปลงนาสาธิตของตัวเองนะครับทำเพื่อศึกษาเรียนรู้ด้วยตนเองนะครับ โดยได้ขอข้าว เขาเรียกว่าข้าวหอมนิลจักรพรรดินะครับจากพี่ๆที่รู้จักกันนะครับขอมาสักกิโลกว่าๆนะครับตั้งใจจะมาทำแปลงนาสาธิตบน พื้นที่ หลังบ้านนะครับประมาณสามไร่แต่ว่าจะทำแปลงนาสาธิตนี้เฉพาะข้าวนี้นะครับประมาณ เกือบเกือบเกือบไร่นะครับเกือบเกือบไร่ ก็ใช้วิธีหยอดมือนะครับเป็นเมล็ดข้าวแห้งหยอดมือ นะครับตั้งแต่ช่วงเที่ยงนะครับประมาณเที่ยงสิบนาทีโดยประมาณนะครับ ตั้งใจจะหยอดมือทดลองดูนะครับ นึกถึงสมัยยังเด็กๆว่า เราก็ทำข้าวไร่กับคุณพ่อนะครับคุณแม่ปู่ย่าตายายก็ใช้วิธีหยอดหลุมนะครับใช้ไม้สักลงไปในหลุมแล้วก็หยอดแต่นี้จะว่ามีเครื่องหยอดนะครับซื้อมาเฉพาะ ก็เดินไปก็อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ ไม่เรียกว่าเป็นการทำนาแบบประณีตนะครับเพราะว่าไม่ได้ขึงเชือกนะครับก็กะยะเอาประมาณหนึ่งฟุตต่อหลุมนะครับ แล้วก็ควบคุมการหยอดเมล็ดด้วยมือนะครับ อาจจะชักช้าหนึ่งนะครับแต่ว่าทำงานด้วยความสุขนะครับแต่ก็ต้องทำงานด้วยความ เร่งรีบพอสมควรนะครับคือเร่งรีบแข่งกับเวลาเนื่องจากว่า มาในวันหยุดเสาร์อาทิตย์เท่านั้นเองนะครับวันอาทิตย์ตอนเช้าก็ต้องรีบเดินทางกลับเพื่อไปทำงานต่อนะครับในวันปกติราชการนะครับ ส่วนวันเสาร์อาทิตย์ก็จะอาศัยเดินทางกลับมานะครับเพื่อจะมาทำในสิ่งที่ พ่อแม่ปู่ย่าตายายนะครับท่านได้ ฝากฝังเอาไว้แล้วก็เป็นสิ่งที่ชอบด้วยนะครับ อยากจะทำเป็นต้นแบบนะครับเพื่อจะให้เห็นว่าการทำนานี้ ไม่จำเป็นต้องลงทุนมากก็ได้นะครับแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับแต่ก็ให้ทำด้วยความสุข ครับปีนี้ ก็ เช่นเดียวกันนะครับทั้งนาหว่านแล้วก็ นาหยอดมือตัวนี้นะครับก็จะไม่ใช้ปุ๋ยเคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับใช้ปุ๋ยคอกขี้ไก่อัดเม็ดนะครับแล้วก็ปุ๋ยขี้วัวนะครับเป็นวัวขุนนะครับทดลองดูนะครับ วันนี้เป็นวันที่ห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อย หกสิบสี่นะครับ เดี๋ยวต่อจากนี้ไปอีก สามสี่ วันถ้าหากว่าฝนตกเราจะมาดูกันว่า ผลิตผลหรือผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรหลังจากที่ใช้นาหยอดนะครับถ้าน้ำไม่ท่วมก็น่าจะได้เห็นผลนะครับ
หอมนิลจักรพรรดิ